เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาจะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง เลือกคนดีทำงานให้เทศบาล ตรวจสอบรายชื่อณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรแรกเลือกนายกเทศมนตรี กาได้หนึ่งหมายเลข บัตรที่สองเลือกสมาชิกสภาเทศบาล กาได้ไม่เกินหกหมายเลข ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart Vote หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ มาจะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา มาจะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกคนที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา